อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin ครับผมช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งchannel และครูโด่งพารวยจะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์นะครับของสะสมแล้วที่สำคัญนะครับครูโด่งจะมีการอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องได้ทราบข้อมูลแบบเหมือนกันนะครับให้ทราบข้อมูลทั้งเรื่องราคาแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเหรียญให้ใกล้เคียงกับคนที่เป็นนักสะสมหรือว่าอยู่ในวงการของนักสะสมสะสมเหรียญนะครับ แล้วที่สำคัญอีกประการหนึ่งครูโด่งก็จะมีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์หรือว่าธนบัตรที่ครูโด่งรักและครูโด่งชอบเพื่อนำมาสะสมนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลากับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเลย วันนี้ครูโด่งขอประกาศ รับซื้อเหรียญ2 บาท สีเงินนะครับเหรียญ2บาทสีเงิน ในราคา 2,500 บาทขั้นต่ำนะครับแต่ก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆตามดูให้จบนะครับเพราะว่าเหรียญที่มีราคาสูงขนาดนี้ต้องมีความพิเศษ ครูโด่งขอบอกก่อนเลยนะครับช่องอื่นที่ครูโด่งตามดูนะครับหรือว่ามีร้านอื่นที่ตามดู เขาจะรับซื้อเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 บาทนะครับแต่ว่าครูโด่งให้ราคา 2,500 บาทขั้นต่ำเลยเพราะว่าอยากได้จริงๆนะครับ สำหรับเหรียญ2บาทของในหลวงรัชกาลที่9นะครับจะถูกผลิตมาอยู่2แบบก็คือที่เป็น สีทองแล้วก็จะเป็นสีเงินนะครับส่วนสีเงินเนี่ยจะมีอยู่3 พ.ศ. ก็คือพ.ศ. 2548 2549 แล้วก็ 2550 เหรียญ สีเงินผลิตออกมาหลายร้อยล้านเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นจึงมีความผิดปกติของเหรียญด้วย ฟังให้ดีนะครับครูโด่งขอประกาศรับซื้อ เหรียญ2บาท สีเงินพ.ศ.ไหนพ.ศ.ใดก็ได้นะครับ 2548 หรือ 2549 หรือ 2550 พ.ศ.ไหนก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็นเหรียญพระเศียรกลับ ฟังให้ดีนะครับครูโด่งอยากได้เหรียญพระเศียรกลับ2 บาทนะครับ2 บาทสีเงินเหรียญพระเศียรกลับ ถ้ามีใครพอแบ่งปันได้แบ่งปันมานะครับ ใครพอมีแบ่งปันได้แบ่งปันนะครับจะขอบพระคุณอย่างสูงเลย ตามหานะครับเหรียญพระเศียรกลับจะดูยังไงแบบนี้นะครับเพื่อนๆหยิบเหรียญขึ้นมา นี่นะครับ แล้ว ใช้นิ้วชี้แล้วก็นิ้วโป้หยิบอย่างนี้จับอย่างนี้นะครับแล้วใช้มือหมุนดูนะครับ มือหมุน ที่เห็นนี่จะเป็นเหรียญพระเศียรสลับนะครับหรือว่าพระเศียรกลับคือเป็นเหรียญปกตินะครับเพราะว่าเป็นเหรียญหมุนเวียนแบบนี้นะครับดูนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ครับผม แบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับสำหรับเหรียญที่เป็นเหรียญปกติแบบนี้ราคาไม่สูงนะครับเฉลี่ยแล้วปี 2548 49 เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 4 บาทเท่านั้นเองแต่ก็ขายเป็น100 เหรียญนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญ 2550 นี่เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 10 บาท ครับผมอีกครั้งนะครับครูโด่งตามหาเหรียญ2 บาทสีเงิน พระเศียรตรง เหรียญ2บาทสีเงินพระเศียรตรงพ.ศ.ไหนก็ได้ครูโด่งให้ขั้นต่ำ 2,500 บาทครูโด่งมั่นใจว่าครูโด่งให้ราคาสูงกว่าที่อื่นนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้เราพูดกันก่อนนะครับเหรียญนี้เพราะว่าครูโด่งอยากได้จริงๆนะครับแล้วก็ ประกาศ2หนแล้วมั้งครับยังไม่ได้มาวันนี้ก็ขออนุญาตประกาศอีกหนหนึ่ง แล้วที่สำคัญคือครูโด่งซื้อมาก็เพื่อใช้ในการสะสมนะครับไม่ได้ซื้อมาเพื่อ จำหน่ายหรือขายต่อเพราะฉะนั้นครูโด่งก็เลยให้ราคาสูงได้ ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าพอจะเป็นประโยชน์เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้บ้างนะครับยังไงกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่ง Coin โดยเฉพาะครูโด่งพารวยนะครับซึ่งถือว่าเป็นช่องน้องใหม่หวังว่าจะเป็นทางเลือกเกี่ยวกับเรื่องธนบัตรครูโด่งพารวยนี่เราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องธนบัตรเป็นหลักนะครับอาจจะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องเหรียญบ้างนะครับบางครั้งอาจจะมีนิดหน่อยแต่ว่าเราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องธนบัตรเป็นหลักเพราะว่าที่ครูโด่งเห็นนะครับมีแต่คนทำเรื่องเหรียญคนทำธนบัตรนี่น้อยมากๆนะครับเท่าที่เห็นครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah.